สำหรับใบนี้นะคะก็ เป็นสินค้าแพ็กเกจกล่องนะคะ เป็นสินค้าแพ็กเกจกล่อง ตัวกระเป๋าเขาเป็นไซส์ L นะคะ หนึ่งซิป L งาน Outlet นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เขาก็จะมี ตุ้งติ้งมาให้สองอันนะคะ อันล่างนะคะเขาก็จะเป็นลายหยดน้ำเอ้ยเป็นลายเกล็ด เกล็ดอะไรนะ เกล็ดหิมะเหรอคะ นี่นะคะ เกล็ดน้ำแข็งนะ ประมาณนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งข้างบนเขาก็จะเป็นหมี นี่น่ารักนะคะ ก็ลูกค้าสามารถเอามาห้อยได้นะคะ ที่ฝั่งนี้เห็นไหมเขามีตัวห้อย แต่ตัวกระเป๋าเขาก็จะเป็น ปกตินะคะ เป็นลายลายเอ่อ ลายซีสีคาราเมลนะคะ แล้วก็ตัวหูเป็นสีแดงนะคะ ใบนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ มาเป็นเซตแค่นั้นนะคะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดหาหาแบบเป็นของขวัญนะคะ ก็ตัวนี้เลยนะคะ ของขวัญน่ารักนะ กล่องเขาก็ดูดีนี่นะคะ แต่ว่าแจ้งไว้ก่อนนะคะ กล่องเขาอาจจะบุบบ้างอะไรบ้างนะคะ คือเขาไม่ได้มาร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าจากการขนส่งนะคะ ก็ใครรับได้ก็รับนะคะนะคะ